โอ้โห คาเฟ่อเมซอนที่นี่ทำได้สวยมากเลยอ่ะ
นี่ตัวจริงเหรอ
ไอ้อิงอะตัวโคตรใหญ่
ตัวอะไร
อีน่ากลัว
ตัวอะไร
อีน่ากลัว น่ะ
โอ้อีน่ากลัว โอ้ตัวเลือเลย
ถ่าย
โอ้ยเขามัดเชือกไว้เนี่ย
ปากตัวก็เนียนนะไอ้เหี้ย
แหมเนียนเลยนะตัว อุ้ยตัวเลือเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็พุ่ง
ไม่กัด
ใส่ว่าเอา
อย่าบอกนะมีอีกตัว อุ้ยตัวนั้นลงน้ำ อ้าวอเมซอนที่นี่ทำดีว่ะ
เฮ้ยผมผมไม่ตอนนี้
ไหนมันลงน้ำเหรอ โอ้สองตัว
มีปัญหา
เห็ดตัว นี่ไงเขาทำเอานี้มา
น้ำตกก็มีนะ
อ้าวอันนี้ที่กินมันนี่
อะไร
เอาแล้วห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่
นู่น ไปคอมเมนต์ซอนซะ
โอ้ยเหมือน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 ไอ้ก็อดซิลล่าเรื่องนั้นเลยอะ
ใช่อ่ะ เขา อีบุด้าก็แบบอ่ะ
เขาเอาอีกัวน่าเป็นต้นแบบหรือเปล่าไอ้ก็อดซิลล่าใช่ไหม
เออ
เหมือนกันเด๊ะเลยเวลาว่ายน้ำอ่ะ อ้าว
เขาบอกพันต้นไม้อะไรหมดเลยฮะ
เออ เตยหอมนู่นนู่นตรงนู้นมีอะไรด้วยฝั่งนู้นอะ
ไม่สวยเยอะ
พอเดินได้ปะวะ ครับอัพ อันนี้เขาขึ้นได้ไหมครับ โอ้ มีจุดชมวิวด้วยอ่ะ อุ้ยสวยมากเลย อ้าว ลูกพี่มาอยู่นี่เหรอ อุ้ยปั๊มนี้คาเฟ่เมซอนทำได้ ดีมากเลยอ่ะ แอป ขึ้นไปข้างบนมานะ เป็นจุดชมวิว อ้าว แล้วข้าพเจ้าจะลงไงนะอ๋อมีที่ลงอยู่ <laughs> นึกว่าจะให้ไต่เชือกลง
สะพานลูกเสือไง
<laughs> เฮ้ยคาเฟ่ที่นี่ทำดีอ่ะอเมซอนที่เนี่ย
สมัยสมัยก่อนเป็นลูกเสือ ได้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  ไกลๆได้สะพานน่ะ
เออเขาทำได้ดีหน่อยนะฮะ ครับไต่เป็นลูกเสือเลยด้วยเนี่ยลองดูดิ
สมัยลูกเสือ
เออ
เออเขาทำดีโอ้โหชิงช้าใหญ่ดีว่ะ
ใส่ได้ไหมให้ใส่เล่นไหม
ได้ นั่งชิงช้าก่อน ครับ ไอ้ยา เออปั๊มนี่ดีวะนะอยู่จังหวัดอะไรวะเนี่ย
มึงมึงวิเคราะห์ช่วยกูหน่อย ท่าเนี่ยช่วยอะไร
อันนี้อำเภออะไรครับเนี่ย กุดกุดชุมนี่อยู่
อำเภอกุดชุมยโสธร
อ๋ออยู่ยโสธรอยู่เนาะ
ใช่ใช่
อืมอำเภอกุดชุม ปั๊มปตทอำเภออำเภอกุดชุม ยโสธร
โคตรนานอ่ะ
อ้าวเขาทำดีอ่ะ ขนาดตรงจะโคกยังทำดีเลย ตายตาย ห้องน้ำก็สะอาดดี เอ๊ะเมื่อกี้ยังขึ้นไปข้างบนมา นู่นยังขึ้นไปบนนู่นอ่ะไอ้ตรงสไปเดอร์แมนว่ะข้างบนว่ะ แหว่งดิอ่ะงับแหว่งแม่งดิ <laughs> แรงดีเมื่อกี้ยังแกว่งอยู่
แรงจังเลยดูดิ
โอ้ยอย่างสูงอะชิงช้าอะไรสูงขนาดนี้ดู
นั่งเลย
<laughs>
เธอเธอนั่ง
โอ้โห ใครผ่านแวะได้นะครับปตท อำเภอกุดชุมยโสธร มีจักรยานให้ปั่นฟรีนะวันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองปั่นจักรยานฟรี เนี่ยออกมาเลยแต่เขาให้ปั่นฟรีได้ ออกกำลังกายครับตรงนี้ ปั่นจักรยานชมวิวในปั๊มโอ้ อืม ตรงนี้ก็มีเป ครับ <laughs> กำลังดีจักรยานนะ โอ้ อุ้ยอันนี้ต้นอะไรอ่ะ เขาเรียกต้นอะไร ดอกหอมดีจัง เขามีเขาเขามีแป้นบาสให้ด้วย มาแล้วเราก็เลาะเลย อ้าวอ้าวนั่นห้องน้ำหญิง <laughs>
เอาก็เล่นอย่างนี้ป่ะ
โอ้ปั่นแป๊บเดียวเหงื่อออกเลยกู เออ เออทำดีมากเลยอ่ะชอบเลยถ้าถ้าถ้าเขาทำอย่างนี้ทุกปั๊มก็ดีเลยอ่ะโอ้โหตั้งแต่
อ้าวสิบร้อย
ไปมาทั่วน่ะเออมีปั๊มนี้ขับมันเข้าท่าดิ
เขาถ่ายครบหรือยัง
เออหลายมุม ไปเลาะมาดูหมดแล้วร้อนเลยกูปั่นจักรยานแป๊บเดียว
มันมันเอื้อมไปปะ มันเอื้อมไปไหมแม่น่ะน่าจะทิ่มอยู่นะเอื้อม
ไม่ได้เลยอันเนี้ยไม่ได้เดี๋ยว ปั่นจักรยานดีกว่า
เก่าแล้วดูดิ
แต่ไอแปลกใจอีกัวน่าตัวนั้นอ่ะมันทำไมว่ายน้ำไม่หยุดเลย
ร้อนไง
เอาโอ้โหมัน โอ้โห เหมือนมันอยากขึ้นเหรอเฮ้ย โอ้โหชอบโอ้โห ว่ายใหญ่เลยเอา เอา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  ครับ <coughs> ครับแค่อ่าคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขับไปแวะไป